ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ เราได้ออกมาจาก บ้านดำนะครับ ตรงนี้เป็นถ้ำหลวงน้ำนางนอนนะครับ เขตอำเภอแม่สายนะครับ จังหวัดเชียงราย ใกล้ถึงหน้าด่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เข้ารถไปจอดแล้วจะเดินชมที่กาดสายลมจอยครับ FC ตอนนี้เราก็ให้ดูบรรยากาศสายลมจอยก่อนนะครับ FC ตอนนี้หลังจากน้ำท่วมนะครับ บรรยากาศ ก็อาจจะเงียบเหงาไปบ้างนะครับ FC แต่ก็ยังมีการเปิดขายของเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนี้แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นทางขึ้นกาดสายลมจอยนะครับ เป็นทางด้านบน นะ นี่ไหม
เนี่ย คนอยากได้
ระวังรถ เกงในอ่ะ นี่บรรยากาศแม่สายนะครับ ก็มีทั้งนาฬิกานะครับ มีทั้งกระเป๋า ให้ FC ดูนะครับ ถ้าเรามาเดินตอนนี้ก็ เปิดร้านเศรษฐกิจก็ กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ภาพวิวทางนู้นนะครับวันนี้บรรยากาศดีมากนะครับฝนไม่ตก น้ำก็ไหลเชี่ยวดูบรรยากาศยามเย็นสวยๆไปนะครับ ตอนนี้ก็ทางฝั่ง ว่าไงครับผู้จัดการ เป็นไงครับบรรยากาศวันนี้ดีไหมครับ
วันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ
อ๋อเหรอครับ แล้ว ดูฝั่งนู้นฝั่งลาววันนี้เราจะไปเที่ยวลาวกันไหมเนี่ย
โอ้วันนี้คงไปไม่ไหวครับวันนี้เรือมันหมดครับ
อ๋อเรือมันหมดเหรอครับงั้นเดี๋ยวเราจะนั่งเรือบดไปก็แล้วกัน
ถ้าจะไปก็ต้องว่ายน้ำ
ครับ <laughs> สวัสดียามเช้าครับ FC วันนี้บรรยากาศ ที่ม่อนภูแสงดาวนะครับ บรรยากาศดีมากครับ วันนี้ อากาศเริ่มหนาวมาแล้วนะครับ มีวันนี้ก็มีหมอกลงมาบ้างเป็น ปะปาย บรรยากาศยามเช้าสดชื่นครับ ธรรมชาติดีมาก ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตาม ของคลิป AY มายสตอรี่ การท่องเที่ยวและเมื่อวานนะครับที่ไปที่ แม่สาย ไปเชียงแสน ก็ พา FC ท่องเที่ยวนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ เราก็ขอปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกัน คลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหน ขอให้กด Subscribe กดไลค์ ให้ AY มายสตอรี่ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ